สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับ นี่ buffalo นะครับ เป็นเจ้า buffalo นะครับ สีน้ำตาลคือเจ้าควายนั่นเองนะครับ แล้ววิ่งโชว์ตัว วิ่งกลับมา lion สิงโต น่าจะดุๆหน่อยนะครับ นี่ cow วัว อ๋อ สิงโตไล่กัดน้อยวัววิ่งเร็วนะครับ นี่ไดโนเสาร์ เอาวางไว้ให้ก่อนลูก เอาช้าง นี่ช้างแมมมอธ ม้า ไปเลย โอเค ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายฝากเพื่อน กดติดตามด้วยนะครับ